เอาตั้งใจเนอะ เข้าพรรษา ศีลนี้เป็นศีลที่สามแล้วได้ ให้พากันตั้งอกตั้งใจของตนทุกทุกคนสร้างบำเพ็ญบารมี เราสะสมไว้ความดียังจะได้พบปะพุทธเจ้านะ คำว่าตั้งใจที่ไม่ได้พบปะใจได้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ศีลปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีลอุปปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีลปรมัตถปรมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาติณบัดนี้ จะได้แสดงในศีลปรมี คือพระพุทธเจ้าของเราเมื่อเขาสร้างบำเพ็ญบารมี รักษาศีล เป็นอันความบริสุทธิ์ที่สุดเลยในยุคสมัยเมื่อตัวของท่าน เป็นพรหมนรอด แปลว่ารักษาศีลของตนที่บริสุทธิ์ที่สุดหาที่เปรียบไม่ได้ เมื่อเขายังเป็นคนหนุ่มกุมารอยู่ เป็นคนที่รูปร่างสวยงามมีรัศมีออกในพระกาย แต่ว่าไม่ได้เป็นปุริสาลักษณะ แต่งามที่สุด ทางผิวพรรณวรรณะทางรัศมีทางรูปร่างสมส่วนทุกประการ ในทางเกิดในฐานฐานะอันสูงเป็นพราหมณ์อันผู้ใหญ่ที่สุด ทางตระกูลพ่อทางตระกูลแม่ จนความเล่าลือหมดทั่วโลก ว่าพรหมนรอดเป็นคนที่มีรัศมีและรูปงามผิวงามที่สุดในโลก กษัตริย์ต่างๆก็ต่างคนต่างเดินไป ชมรูปกายของพรหมนรอด เห็นแล้วก็ขอกับพ่อแม่ของเขามั่น ขอให้เป็นลูกเขยของข้า ไม่ให้เอาคนอื่นให้เอาลูกสาวของข้า เศรษฐีมาก็อย่างนั้น พราหมณ์มาก็อย่างนั้น กษัตริย์ต่างๆมาก็อย่างนั้น พ่อแม่เราเกิดความทุกข์ใจโอ้ลูกนี่ละตายคราวนี้แน่นอนไม่ต้องสงสัย เขาจะฆ่าแน่นอนคันเอาคนนี้คนนั้นเขาจะฆ่าคันเอาคนนั้นคนนี้ก็จะฆ่า ต้องตายแน่นอนเลย ลูกชายเลยเห็นพ่อแม่ได้รับความทุกข์ลำบากเลยถามว่า พ่อแม่เอ๋ยอย่าไปทุกข์เถิดเรื่องของเหล่านี้ลูกจะแก้ไขเอง เอาลูกจะแก้ไขอย่างไร ขอให้พ่อแม่อนุญาตให้เถอะพ่อแม่อนุญาตแล้วก็จะแก้ไขให้ได้ทันที พ่อแม่อสุดแล้วแต่ลูกพิธีความคิดความอ่านของลูก จะแก้ไขวิธีใด เพราะว่าเท่านั้นแล้วพรหมนรอดก็เข้าไปในห้อง ก็เจริญอานาปานุสติระลึกถึงลมหายใจเข้าออกกับระลึกถึงบารมีของตน ที่ได้สร้างบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อเนกชาติ เลยองค์ฌานเกิดขึ้นทันที บริบูรณ์ได้ทันที ก็ออกมาลาพ่อแม่บอกว่า จะหนีไปอยู่ทางไกล ไม่ใครๆได้พบปะได้ทางนั้น พ่อแม่ก็บอกว่าไปเถอะลูกเอ้ยขอให้พ้นภัยอันตราย ก็เลยฌานไปเลยทันที ก็ไปลงกลางมหาสมุทร ลงไปแล้วก็นิมิตปราสาทอยู่ใต้พื้นมหาสมุทร ตนของตนบำเพ็ญบารมีอยู่จนตลอดไป ถึง7 วันก็ออกมาบิณฑบาต ครั้งหนึ่ง เอาไปฉัน ทำอย่างนั้นอยู่จนตลอดกันมา ในเมืองมิถิลา มีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อว่า อังคติราช เป็นความเห็นผิดว่าโลกหน้าไม่มี ตายแล้วก็ละลายกันไป ผู้ต้องการจะมาเกิด ก็ต้องมาเกิดกันไปผู้ไม่ต้องการเกิดก็ละลายไปเหมือนควันบุหรี่ขึ้นท้องฟ้า ผู้ที่เป็นลูกสาว นางวิละนาง ลูกสาวพอ ลงมาจากสวรรค์ แปลว่าในร้อยดอกไม้ได้พวงมาลัยลอกพวงหนึ่ง ถวายอินทาธิราช ได้16 ปีในเมืองมนุษย์ ระลึกชาติของตนในโลกหน้ามี และผู้คนทั้งหลายเสนาธิบดีทั้งห้า ผู้เสนาธิบดีผู้ต้น ผู้ใหญ่ ชักชวนให้ผมพากันไปหาบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย จะได้แนะนำสั่งสอนพวกเราจะได้มีกัน เกิดแก่เจ็บตายในโลกจะได้สร้างบำเพ็ญความดีของตนต่อไปภายข้างหน้า เสนาธิบดีผู้ที่สาม ฆ่าชีวิตแล้วนี่ได้เป็นคนฆ่าควาย ฆ่ามาตั้งแต่อายุ16 ปี จนได้ถึง75 ปี แล้วข้าก็ตายจากนั้นก็ได้มาเกิดบัดเดี๋ยวนี้เอง ไม่มีโลกหน้าบุญบาปไม่มี ฆ่าควายว่าเป็นบาปทำไมข้าจึงไม่ได้ไปตกนรกว่ามีนรก ข้าต้องการอยากจะเกิดข้าก็ได้มาเกิดบัดเดี๋ยวนี้เอง ได้เป็นเสนาธิบดีผู้ที่สาม ผู้ที่ทำกินเลี้ยงพระมหากษัตริย์ ผู้นั้นแปลว่าได้เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ที่สุด ตนของตนระลึกชาติหนหลังได้ทุกประการ ได้ไปเอาทรัพย์สินเข้าของที่ฝังไว้แล้วในพื้นเอาขึ้นมาแบ่งปันลูกปันหลานคนนั้นคนนี้หมดทุกคนในชาติตระกูลของเศรษฐี แต่แกว่าข้า ผู้ที่เป็นเศรษฐีไม่ได้ทำสิ่งอะไร ว่าจะไปตกนรกก็ไม่มีว่าจะไปสวรรค์ก็มี ข้ายังได้มาเกิดเป็นมนุษย์แปลว่าโลกหน้าไม่มี อันนี้แปลความเห็นผิดของเขา โต้วาทีกันอยู่ตลอดเป็นนิจ ผู้ที่เป็นลูกสาว นางลุจจา นางว่าต้องมีโลกเบื้องหน้า เอากันอยู่อย่างนั้นตลอดกันมาเป็นนิจการ เศรษฐีผู้อย่างหนึ่งก็ชักชวนให้ไป หาเครื่องการพนันมาเล่นสนุกสนาน จะได้มีความล่าเริงตลอดไป ผู้หนึ่งว่าต้องไม่ดีอย่างนี้ ไปหาสาวน้อยหนุ่มมา บำเลอกัน คัดเลือกมานางสาวมีที่ไหน ในประเทศของเรา และต้องหาเงินคำให้เขาใช้จ่ายกินได้ตามความสบายใจ คนหนึ่งว่าเอา เล่นการพนัน อย่างสนุกสนานที่สุด คนหนึ่งว่าอย่างหนึ่งคนหนึ่งก็ว่าอย่างหนึ่งแต่เสนาธิบดีผู้ใหญ่นะว่า ต้องไปหาบัณฑิต ผู้ที่รู้จักโลกนี้โลกหน้า ผู้ที่รู้จักความดีและความชั่วประการใดๆต่างคนต่างแข่งแย่งกันอยู่ตลอดเป็นนิจ พญาอังคิเตราช ผู้ที่เป็นกษัตริย์ในเมืองมิถิลาคนนี้ แปลว่าข่าวว่าโลกหน้าไม่มีบุญบาปไม่มี ความดีชั่วไม่มี คนเราเกิดขึ้นมาแล้วต้องอาศัยหากินของตนต่างหาก ใครหาได้ถูกต้องล็อกจังหวะคนนั้นก็ร่ำรวยขึ้นมาได้ คนไหนหาไม่ถูกต้องคนนั้นก็ต้องทุกข์ยาก อันนี้ได้แก่ โลกต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป ตาเกไปหาอจิรกะ อจิรกะบวชมาได้แล้ว ได้25 ปี ทนทานอยู่คนเดียวไม่มีผ้านุ่งห่ม ทนทุกข์ลำบากอยู่ตลอดเป็นนิจต้องดังไฟฝิงตลอดกันไป ครับถามตาเกตาเกก็ว่า ข้าพเจ้าดัดแปลงใจของข้า เพื่อต้องการให้ได้เกิดที่ความจุดหมายที่ต้องการปรารถนาโลกหน้านั้นไม่มี บุญบาปไม่มี นรกสวรรค์ไม่มี คนเราต้องการอย่างไรต้องไปอย่างนั้นเพราะอาตมาต้องการอยากจะเกิดที่จุดของตนอย่างใด ก็ต้องดัดใจของตนอยู่อดทนตลอดกันมาแน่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 เขาบวชมานานแล้ว ถึง25 ปีเขาทนทานเขาก็เห็นอย่างนี้ตลอดไป อันมึงว่าโลกหน้ามีเห็นความเห็นคนเดียวใครจะเชื่อเล่า ผู้พ่อว่าให้แก่นางลุจาอันอย่างนั้นตลอดไปเป็นนิจโต้วาทีกันอยู่ตลอดกันไป วันหนึ่งฤดูร้อน ขึ้นไปตากอากาศอยู่เบื้องบน ยามกลางคืน ลูกสาวก็เลยพ่อเนี่ยสันเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดว่าโลกหน้าไม่มี เลยชักทีเทพเจ้าทั้งสี่ทิศ ขอให้ผู้มีฤทธานุภาพอำนาจในโลกจงมาทรมาน สั่งสอนพ่อของข้าพเจ้าผู้ความเห็นผิดในเวลาบัดเดี๋ยวนี้เถิด จะมีอยู่ที่ใดสถานใดใต้พื้นแผ่นดินบนอากาศก็กันใดๆพอสักเคเทพเจ้าเท่านั้นเอง ความไหววอนของนางลุจจา และพรหมนรอดแสงสว่างพุ่งไปถึงทันที พรหมนรอดก็ลุกขึ้นจากที่สมาธิ ก็ขึ้นมาจากพื้นใต้มหาสมุทร ก็ชานมาทางบนอากาศก็มายืนอยู่ในที่ บนหัวสูงที่กว่ากษัตริย์ ทางลูกสาว นี่พ่อมาแล้วพ่อเอ้ยมาแล้วนี่ว่าโลกหน้าไม่มีอย่างไร ผู้พ่ออ้าว ท่าน มาจากที่ไหน มาจากโลกหน้า ทำไมตัวท่านยังยืนอยู่ได้ดอกบัวบานรับ โอ้อานิสงส์ทาน ทำไมผิวพรรณของท่านยังสวยงามโอ้อานิสงส์ทาน ทำไมท่านยังอยู่ในอากาศได้เล่า อานิสงส์ศีลอานิสงส์การเมตตา อยู่อย่างนี้ตลอดไป เมื่อว่าอย่างนั้นแล้วว่า โลกหน้ามีจริงไหม มีจริง ถ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าจะขอยืมเงินท่าน 3,000 ตำลึง เมื่อข้าพเจ้าไปแล้วข้าพเจ้าจะใช้ 9,000 ตำลึง ท่านจะให้ไหม ให้ แต่ว่าขอถามมหาบพิตรก่อน บัดเดี๋ยวนี้ในพระนครนี้ มีขอกขังเรือนจำของนักโทษมีไหม มี โทษอะไรที่เขามาติดขอกติดขัง โทษตีพ่อตีแม่ก็มี โทษลักซุกจึงของสิ่งของก็มี พวกโทษแห่งการยักยอกเข้าของก็มี โทษแห่งการปล้นวีก็มี โทษแห่งการหลายอย่างหลายประการ โทษแห่งเป็นหนี้เป็นสินมีไหม มีถมไป เมื่อเดี๋ยวนี้คือเจ้าหนี้เจ้าสิน เขามาทวงหนี้ไหม เอาทวงได้อย่างไร นักโทษเหล่านั้นต้องกินข้าวรัฐบาลนุ่งผ้ารัฐบาล รัฐบาลต้องเลี้ยงดูตลอดทุกรายการมันได้อะไรกันเล่า ไม่มีอะไรแล้ว เจ้าของหนี้ทวงก็จะได้กันอย่างไร มันเป็นด้วยเหตุใด เพราะเขาเป็นคนที่ ไม่รักษาระดับความดีทุกประการนั่นเอง นี่ละสันใดพระมหาบพิตร ที่ทวง ต้องการยืมเงินกับอาตมาว่า 3,000 ตำลึง เดี๋ยวนี้พระมหาบพิตร ศีลไม่มีทานไม่มีเมตตาไม่มี สงเคราะห์คนเฒ่าคนแก่ไม่มี ไม่มีอะไรเสียอย่าง ตนของตนนั่นเอง ไม่ได้ถือความเห็นผิดอยู่ในจิตของตนตลอดเป็นนิจการ เมื่อตายแล้วก็ไปตก ขอกขังโลกหน้า อาตมาจะไปทวงหนี้ได้อย่างไร เพราะเป็นคนติดขอกขังแล้ว เอาอะไรมาใช้ให้อาตมาแล้ว เพราะว่าอย่างนั้นตะแกก็เลยหมดหนทาง โอ้ก็ถ้าอย่างนั้นก็ให้ข้าพระเจ้าทำอย่างไร จึงได้เห็นโลกหน้า ผมนารอดจึงได้บอกว่าหนึ่งการให้ทานสองมีเมตตา สามสงเคราะห์คนเฒ่าคนแก่ทุนสลาสลาคำค่า ต้องดูแลกันไปอย่าไปใช้สัตว์ทั้งหลายที่อายุแก่แล้วต้องปล่อยให้อยู่ตามยถากรรมของเขา สี่ตนของตนนั่นเองต้องเป็นคนผู้มีศีล อยู่เสมออยู่จนตลอดไป และการแบ่งปันมีตลอดกันไปเป็นนิจ จิตของตนจึงจะผ่องใสสะอาด จึงจะได้ไปโลกหน้าเหมือนกับอาตมาที่ยืนอยู่บนอากาศในเวลาบัดเดี๋ยวนี้เอง เมื่อเทศให้อย่างนี้แล้ว อิทาอังคติละ ผู้เป็นกษัตริย์นั่นเอง ได้ตั้งใจคุกเข่าขึ้นมากราบไหว้พรหมนรอด ขอสมทานกติกาสัญญาสัจจะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นต่อไป ข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้า ข้าพเจ้าจะรักษาศีลอุโบสถถึงวัน8 ค่ำ 15 ค่ำ ตลอดไปในสิ้นชีวิต และจะมีการแบ่งปัน และมนุษย์ทั้งหลายสงเคราะห์คนเฒ่าแก่ และสัตว์ทั้งหลายพาหนะที่แก่แล้วจะไม่มีการทรมาน และให้เขาปล่อยอยู่ตามยถากรรมของเขาพวกช้างพวกม้า พวกโคทั้งหลาย ถ้าเกตั้งสัจจะอย่างนี้แล้ว พรหมนรอดก็ได้เทศนาสั่งสอนที่แจงแสดงให้ตนของตนเจริญ เมตตาให้สัตว์ทั้งหลายอยู่ตลอดเป็นนิจ ตนของตนได้เป็นพระมหากษัตริย์มาในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ คุณสมบัติความดีที่ได้สะสมกันมาแล้วได้เบื้องหลังแต่ก่อนเก่าอดีตเป็นมา ลาตะเสนาคนที่เห็นว่าโลกหน้าไม่มี ชีวิตแล้วเขาฆ่าควายที่อายุ16 ปีเป็นความจริงอายุ75จึงถึง ได้เลิกในการฆ่าควาย แต่ว่าหลัง พ้นไปอีก เขาได้ปฏิบัติปัจเจกพุทธเจ้ากับพ่อของเขา เมื่อตายชีวิตนั้นได้มาเกิดเป็นคนฆ่าควาย ตายจากคนฆ่าควายนี่แล้ว เขาได้มาเกิดเป็นเสนาธิบดี เขาตายจากเสนาธิบดีนี่แล้วเขาจะได้ไปตกนรกเสวยบาปกรรมของเขาที่ทำความชั่วไว้แล้ว อันนี้ได้แก่เสนาธิบดีผู้ที่สาม ผู้เสนาธิบดีผู้ที่หนึ่ง ผู้นั้นเขาฟักใฝ่ในบัณฑิตในชีวิตของเขาเป็นมาตลอดเป็นนิจ เขาจึงได้มีความคิดความอ่านอยู่ตลอด เสาะแสวงหาหนทางของตนต่อไปภายข้างหน้าคือความสุขความสวัสดี เป็นมนุษย์และเป็นเทวดาตลอดกันไป เรานี้เอง เราไปเชื่อบุคคลชักจูงในทางที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง ลาตเสนาตั้งแต่นั้นมาได้ตั้งใจบริจาคทาน ตั้งใจในการรักษาศีลห้า ตั้งใจรักษาในศีลอุโบสถ ตั้งใจในการบำเพ็ญความดีของตน ได้แนะนำสั่งสอนเสนาเทพบดีทั้งห้า และแนะนำสั่งสอนไพร่ราษฎรตลอดกันไปเป็นนิจการ เมื่อเวลาเขาตายจากชีวิตนั้นแล้ว เขาจึงได้ไปสู่ความสุขความเจริญ อันนี้เรียกว่าบุคคลผู้ที่ความลุ่มหลงงมงายของตน นางลุจยาคนนี้ แต่ก่อนเคย บำเพ็ญบารมีและเป็นคนรูปร่างที่สวยงามว่าจาหวาน เป็นคนตีทอง และนางเจ้านางนายนางเศรษฐีพ่อค้า นางเศรษฐีใดๆเข้ามาในการตีเครื่องประดับ ก็ต้องการแลกเปลี่ยนกันกิน พวกเรานั้นก็ยินดีนำนายช่างทองก็ให้นายช่างทองกินตัวเจ้าของ ตัวเจ้าของก็กินนายช่างทอง กินกันไปกินกันมาอยู่อย่างนั้นตลอดไป ตายแล้วจึงได้ไปตกนรกพ้นจากนรก ได้มาเป็นผู้หญิง500 ชาติ ชาติสุดท้ายได้มาเป็นนางลุจจานั่นเองผู้ที่เป็นลูกของพญาอังกติราช พญาอังติราชคนนี้ เมื่อมาได้สำเร็จนั้นเป็นอุลุเวลากัสสปะ แปลว่าพุทธองค์ได้ไปทรมานในแม่น้ำเนรัญชลาปะอิชิมิกทายวันแคว้นของเมืองพาราณสี อันอิตาลาตะเสนา อิตานั้นได้แก่พระเทวทัต ผู้ความเห็นผิดของตนตลอดกันมา ผู้เสนาบดีผู้เบื้องต้น อันนั้นเป็นภาษาลีบุตร ผู้เสนาธิบดี ผู้เป็นกุ๊กบอยนั้น ทำกินนั้นได้แก่พระโมคคัลลา ผู้ที่เป็นญาเสนาธิบดีทั้งสามคน คนหนึ่งนั้นเป็น พระมหากัสสปะ คนหนึ่งนั่นเป็น กาลุทายี คนหนึ่งนั่นอีก เป็นอนุรุต ว่าอย่างนั้นจะเหลืองลืมนิดหน่อย อันนี้แปลว่าผู้ชักจูงให้เล่นการพนันชักจูงให้กินเหล้า ชักจูงให้หาสาวน้อยมา เสนาทั้งสาม เพราะฉะนั้นในการที่พุทธเจ้าของเรารักษาศีลเป็นพรหมในรอด จึงได้ตั้งขึ้นว่า ศีลปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ศีลอุปปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ศีลปรมัตถปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ศีลบริสุทธิ์ที่สุดที่ตัวของท่าน เป็นพรหมนรอด ศีลมีอำนาจสูงที่สุด ในข่าวท่านที่เป็นพรหมนรอด จึงได้ตั้งศีลปรมี เป็นบารมีของท่านในการบำเพ็ญมาตั้งแต่นึกในใจออกปากปรารถนาได้รับพยากรณ์กันมา ข่าวเป็นพรหมนรอดแปลว่าศีลศีลปรมีศีลอันสูงบริสุทธิ์ศีลอันบริสุทธิ์ที่สุด ของพรหมนรอด แต่ก่อนตัวของท่านได้รักษาศีล และการให้ทาน และการตั้งใจบำเพ็ญความดีของตนแต่ก่อนมาเบื้องหลัง เมื่อเวลามาเกิดเป็นพรหมนรอด พ่อแม่เป็นพราหมณ์ผู้สูงที่สุด ตนของตนเกิดขึ้นมาลูกชายคนเดียวมีรัศมีออกในพระกาย และรูปร่างผิวพรรณวรรณะงามที่สุด อันนี้เรียกว่าได้แก่พระโพธิสัตว์พุทธเจ้าของเราตั้งบำเพ็ญบารมี มาอย่างนี้ อันบุคคลที่เกี่ยวเนื่องถึงกันประการใดๆพวกเรานี้แปลว่าเป็นบริษัทบริวาร ร่วมเป็นหมู่พรรคพวกกันมาเป็นกลุ่มเป็นกอกันตลอดมาเป็นนิจ บางชีวิตก็ต้องมีการพลาดพลั้ง ลืมหลงงมงาย ไปเป็นข้างไปเป็นข่าวไปตามธรรมดาจังเป็นบุตุชนตั้งเป็นอย่างนี้ตลอดไป อันนี้เราเรียกว่าศีลปรมี จึงขึ้นชื่อว่า สีเลนะสุคติงยันติ บุคคลผู้ที่จะไปสู่สวรรค์ก็ต้องอาศัยศีล สีเลนะโภคสัมปทา โภคสมบัติคือสารีระร่างกายของพรหมนรอด และโภคสมบัติเครื่องใช้สอย ในการเป็นมนุษย์ฐานะอันสูง นี่เรียกว่าสีเลนะโภคสัมปทา สมบัติของร่างกายหนึ่งรัศมีผิวพรรณวรรณะรูปร่างอันสวยงาม โภคสมบัติทางนอกได้แก่เข้าของเงินทองฐานฐานะ ประการใดๆสีเลนะนิพพุติงยันติ ผู้จะไปสู่พระนิพพานศีลที่บริสุทธิ์ รักษากันมาเป็นระดับ จนสามารถความดีชัยชนะสิ่งความชั่วใดๆในใจของตน จึงได้สำเร็จมรรคผลเป็นพระอรหันต์เกิดขึ้นในชีวิตของตนที่เกิดมา พวกเราญาติพี่น้องทุกคนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ หน้าที่ของตนทุกๆคนนั่นเอง จะมีการเกิดต่อไปจะได้เป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์เป็นมนุษย์เป็นเทวดาไปตกนรกไปสู่สวรรค์ หน้าที่ของพวกเราอันจะได้ดำเนินต่อไปสูงสูงต่ำต่ำ ชีวิตใดที่เราเกิดพลาดพลั้งไม่ได้พบปะบัณฑิตชีวิตนั้นก็ต้องไปสู่นรก ชีวิตใดที่ตัวของเราได้เกิดพบปะบัณฑิตชีวิตนั้นก็ต้องได้ไปสู่สวรรค์ อันนี้เพิ่นเรียกว่าเป็นบุตุชนต้องเป็นไปอย่างนี้ตลอดไปเป็นนิจ จนตัวของตัวนั่นเองได้สำเร็จเป็นอริยะบุคคลแล้วพ้นจากนรกพ้นจากสัตว์ พ้นจากเปรตพ้นจากผี มีแต่หน้าที่เป็นเทวบุตรเป็นเทวดาระดับขึ้นไปเป็นพระอรหันต์ต่อไปภายข้างหน้า นี่ให้เราคิดนึกในตัวของเราทุกคน ให้นึกในปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้ว่า บางวันใจของเราก็เกิดความยินดีสร้างบำเพ็ญความดีของตน บางวันก็ขี้เกียจขี้คร้าน ไม่ต้องการไหว้พระสวดมนต์ประการใดกินแล้วก็นอนกันไปเล่นกันไปไม่รู้เรื่องรู้ราว มิจนาที่ตนของตนเมาอยู่ตลอดไปเป็นนิจ อันนี้ละเรียกว่าจิตของพวกเราคือยังเป็นบุตุชน อันความชั่วใดๆเข้ารบกวนใจของตนตลอดไปเป็นนิจ และความคิดความอ่านในจิตของตน จึงไม่สว่างไสว ตนของตนจึงเป็นคนที่วิ่งไปตามกระแสแห่งความมืดทั้งหลายในโลก อันความมืดเหล่านี้ความกังวลเหล่านี้พวกเราเคยเกิดกันมาในโลกจักกี่ภพกี่ชาติ เราเป็นสัตว์ก็ต้องหากิน ไม่แต่เรื่องตื่นขึ้นมาก็วิ่งหากินนกก็บินหากินสัตว์ทั้งหลายก็หากิน ก็เรื่องกับกลัวความตายอยู่เท่านั้นเองในโลกเมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วก็หากินกันไปอยู่ตลอดเป็นนิจเหมือนชีวิตของพวกเราบัดเดี๋ยวนี้เอง นี่ละให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าเมื่อเป็นเปรตเป็นผีก็เสวยผลความทุกข์ร้องไห้ตลอดไปเป็นนิจการ เมื่อเป็นเทวดาก็เพลิดเพลินร่าเริงบันเทิงตลอดไปเป็นนิจไม่มีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นสุดอายุของตนก็จุติลงมาเกิดในโลกเมื่อเกิดมาแล้วก็ได้ฐานะอันดีก็เพลิดเพลินกันไปต่ำเรื่องก็ลุ่มหลงงมงายก็ต่ำลงไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านในตนของตนทุกคนบัดเดี๋ยวนี้ที่พวกเราเป็นบุตุชน เพราะฉะนั้นอาตมาได้แสดง ในศีลบารมีสัมปันโนของพระพุทธเจ้าของเราที่ได้บำเพ็ญบารมีมาแล้ว ให้เราทุกคนจงระลึกในจิตในใจในชีวิตของตนทุกคน จะได้เป็นผลประโยชน์ของตนต่อไปภายข้างหน้าที่อาตมาได้แสดงในศีลบารมีพอสมควรกับกละเวลาอีวังก็มีด้วยประกาศนีอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกภาลวัฒโกวนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาอายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกายสวัฒกาภาลวัฒกาวนวัฒกาสุขวัฒกาโหตุสัพพทาอายุวันโนสุขังพลัง
อนันดานิ มยัง ภันเต อปุจฉามะ พหุกิจจะมยัง พหุกะละนิยา